เทคโนโลยีปรับความเร็วรอบพัดลมจ่ายลมเย็น ในอาคารขนาดใหญ่ในประเทศไทยจะสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้าถึง60%ถึง70%ไปกับระบบปรับอากาศ ซึ่งในอาคารขนาดใหญ่เหล่านี้ มักจะใช้ระบบปรับอากาศแบบรวมศูนย์ โดยใช้น้ำเป็นตัวกลางพาความเย็น จึงต้องมีส่วนของระบบผลิตน้ำเย็น หรือ chiller และส่วนของระบบปรับอากาศ หรือชุดผลิตลมเย็น โดยใช้พัดลมขนาดใหญ่ เพื่อเป่าลมผ่านท่อน้ำเย็น เข้าสู่บริเวณพื้นที่ปรับอากาศทางท่อจ่ายลมเย็น
พวกเราคงพอเข้าใจนะครับ เครื่องส่งลมเย็นเนี่ย บางทีเราก็เรียกกันว่า fan coil ถ้าตัวเล็กๆเรียกว่า fan coil ตัวใหญ่เราเรียกว่าเครื่องส่งลมเย็นขนาดใหญ่เช่น Air Handling Unit เพราะฉะนั้นการปรับความเร็วรอบของเครื่องส่งลมเย็นก็คือว่า เราใส่เครื่องปรับรอบที่เรียกว่าอินเวอร์เตอร์เข้าไปนะครับแล้วก็ปรับให้รอบของตัวพัดลมที่อยู่ในเครื่องส่งลมเย็นเนี่ย สามารถจะจ่ายลมได้มากได้น้อยตามที่เราต้องการครับ
พัดลมในระบบจ่ายลมเย็นนี้ ใช้พลังงานไฟฟ้าค่อนข้างมาก และทำงานคงที่แม้ในขณะที่ภาระปรับอากาศลดลง เช่นช่วงเช้าหรือกลางคืน พัดลมจ่ายลมเย็นก็ยังทำงานเหมือนเดิม จึงเป็นจุดหนึ่งที่สูญเสียพลังงาน
คงมี2ด้านนะครับ ด้านที่1ในทางทฤษฎีทางด้านวิศวกรรมเนี่ย เขาเรียกว่ากฎของพัดลมนะครับ การปรับความเร็วรอบเนี่ยจะทำให้กำลังของพัดลมเนี่ย กำลังของพัดลมนี่จะแปรผันกับ จำนวนรอบเนี่ยเป็นยกกำลัง3นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราปรับรอบปุ๊บเนี่ยกำลังเนี่ยมันจะลดลงไปเป็นอย่างมากเลย เพราะว่ามันเป็นตัวยกกำลัง3ครับงั้นการปรับรอบเป็นวิธีหนึ่งที่ได้ประสิทธิภาพได้ผลมากเลยในการที่จะลดการใช้ไฟฟ้าของมอเตอร์ครับอีกประการหนึ่งนะครับในการที่จะลดก็คือว่าพอเราปรับรอบพัดลมลดลงแล้วเนี่ยนะครับ จะทำให้เครื่องปรับอากาศสามารถรีดความชื้นออกจากอากาศได้มากขึ้น การที่เครื่องปรับอากาศสามารถรีดความชื้นออกจาก อากาศได้มากขึ้นเนี่ยทำให้ห้องเนี่ยแห้งขึ้น การที่ห้องแห้งขึ้นนี่จะมีผลทำให้เรารู้สึกว่าเย็นขึ้นด้วยเป็นการประหยัดทางอ้อมอีกวิธีหนึ่งครับ ข้อควรระวังนะครับก็คงมี 2-3 เรื่องนะครับประการที่1ก็คือว่า ถ้าลดรอบลงมาแล้วเนี่ยก็ต้องดูว่ามีผลกับเรื่องของอุณหภูมิไหมเพราะว่าถ้าเกิดลดรอบลงมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดภาระการทำความเย็นยังสูงอยู่อาจจะทำให้ห้องมีอุณหภูมิสูงขึ้นเพราะฉะนั้นต้องดูกับสภาพการใช้งานด้วยประการที่2ก็คือการควบคุมนะครับถ้าใช้เป็นเครื่องส่งลมเย็นตามศูนย์การค้าเนี่ยใช้กับระบบน้ำเย็นนะครับก็จะต้องให้มันทำงานสอดคล้องกับระบบตัววัดอุณหภูมิ วาล์วควบคุมปริมาณน้ำเย็นด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิด ไม่ทำงานสอดคล้องกันเกิดวาล์วน้ำเย็นเนี่ย จ่ายน้ำเย็นเข้าไปที่คอยน้อยลงนะครับก็อาจจะทำให้อุณหภูมิไม่ได้หรือว่าความชื้นแทนที่จะลดลงอาจจะสูงขึ้นนะครับก็คงจะต้องระวังในเรื่องเทคนิคต่างๆบางเรื่องด้วยครับ
การปรับความเร็วรอบพัดลมจ่ายลมเย็น นับเป็นแนวคิดใหม่ในการลดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้อีกทางเลือกหนึ่ง เป็นประโยชน์โดยรวมไม่น้อย